สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่กับส้มโอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะส้มโอนะคะอยู่ที่โชว์รูมสาขา 2 ของทางเพชรยนต์เรานะคะ เป็นในส่วนของตัวโชว์นะคะ เป็นรถนะคะที่นำมาจอดโชว์นะคะ อยู่ที่ สาขา 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเข้าใหม่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ มาดูบรรยากาศในส่วนของสาขา 2 กันบ้างนะคะ แล้วก็นะคะลูกค้านะคะก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดในส่วนของตัวรถอัปเดตของทางเพชรยนต์กันด้วย ตอนนี้นะคะส้มโออยู่ที่สาขา 2 นะคะ ของทางเพชรยนต์จะเป็นโชว์รูมนะคะ ของทางเพชรยนต์เราเลย ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์ก็จะมีตัวรถเข้าใหม่นะคะ เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะคะ รถครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถบางส่วนนะคะ ที่เข้ามาจอดให้ลูกค้าได้เข้ามาชมกัน อันนี้นะคะภาพบรรยากาศก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าสาขา 2 ของเรานะคะ จะติดอยู่กับถนนเสรีไทยเลยนะคะ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะ อยากลองเข้ามาดูรถนะคะที่สาขา 2 หรือว่าเป็นโชว์รูมของทางเพชรยนต์ก็สามารถติดต่อเบอร์ที่ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เช่นกันค่ะสำหรับนะคะวันนี้ส้มโอก็จะมานะคะ พาชมในส่วนของตัวรถนะคะ Toyota Vios ที่จอดโชว์กันที่สาขา 2 กันบ้างนะคะ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเลยสำหรับ FC นะคะ ช่องทางเพชรยนต์นะคะ ทุกท่านก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถ Toyota Vios คันนี้กันบ้างเลยสำหรับนะคะรถคันนี้จะเป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2017 นะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ตัวรถนะคะสภาพนะคะค่อนข้างโอเคนะคะ สภาพสวยเลยมีการปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งโชว์อยู่ที่สาขา 2 ของเรานั่นเองสำหรับนะคะตัวโฉมหน้านะคะของตัวรถลูกค้าก็ได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ ตัว E นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำเงา ตัดกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาตั้งโชว์ให้กับลูกค้าได้ชมกัน สังเกตจากตัวรถนะคะ มีการปรับสภาพเก็บงานสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวยางนะคะล้อแม็กก็จะมีนะคะ ในส่วนของร่องรอยบ้างนะคะ แต่ว่าตรงนี้ทางเพชรยนต์เราก็จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้าอีกเช่นกัน ในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างนะคะ ตัวรถไม่มีร่องรอยเลย อันนี้เก็บงานให้กับลูกค้าแล้ว ตัว E นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้านะคะสำหรับตัวกระจกมองข้าง ตัวกระจกนะคะเป็นกระจกเดิมนะคะ แท้โรงงานแล้วก็ตัว Toyota Vios คันนี้ติดในส่วนของตัว ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วสภาพสวยๆแบบนี้เลย ตัวไฟนะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะ โครเมียมเงาเงาสวยๆแบบนี้ ตาโลโก้นะคะ ไม่มีหลุดหายเลย รถคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายแค่ 99,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ในการจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 บาทเท่านั้นเองด้วยนะคะ ตัวถังนะคะ ตัวเลขนะคะ ตรงสำเนาอย่างแน่นอน คันนี้นะคะ ติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้และ 2 จุดนะคะ บอดี้นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota Vios อยู่นะคะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของจองนะ ติดต่อส้มโอนะคะ ติดต่อช่องทางเพชรยนต์กันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้ ภายในนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถสีขาวนะคะ สภาพภายในสวยๆ แบบนี้เลย อย่างตัวพวงมาลัยเองนะคะ ไม่มีรอยแตกของหนังเลยนะคะ แล้วก็ภายในอันนี้มีการทำสปานะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะทำความสะอาดดูดฝุ่นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพดานด้านบนนะคะ มีการเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้ว สภาพสวยแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ดูในส่วนของตัวเลขไมล์นะ ไมล์คันนี้แค่ 100,000 กับอีก 4,000 เองนะคะ คันนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวถังนะคะ ตรงสำเนาแน่นอนเลย ลูกค้าเช็คศูนย์ toyota ได้ทั่วประเทศนะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารกันบ้าง สำหรับนะคะห้องผู้โดยสารนะคะ รถที่จอดโชว์ที่เพชรยนต์เราเนี่ย ลูกค้าสามารถเข้ามาลองดูนะคะ เข้ามาลองนั่งกันได้นะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัว Toyota Vios ก็จะเป็นตัว รถเก๋งนะคะซีดานอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ก็พื้นที่นั่งสบายนะคะ เบาะนุ่มมากนะคันนี้ แต่ภายในเนี่ยลูกค้ายังได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ ก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ จอดตากแดดนะคะ ไม่ร้อนด้วยนะ ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ที่สาขา 2 ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นกลุ่มรถนะ จอดโชว์ไม่ใช่เฉพาะตัว Vios อย่างเดียวก็จะมีทั้งกลุ่ม Altis นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Honda Civic นะ หรือจะเป็นตัวกลุ่ม PPV นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวก็มีให้ชมเช่นกันนะคะ สามารถติดต่อนะคะ เข้ามาดูตัวรถกันได้ แล้วก็ในส่วนของ Vios นะคะ ด้านหลังตรงนี้เราก็ยังมีอีก 2 คันนะ เป็นสเปคนะคะ ปี 2017 เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าข้อแตกต่างนะคะ คันนี้จะเป็นตัวนะคะ ตัว J นะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่ม ตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะ เป็นตัวรองท็อปนั่นเองสำหรับนะคะรถ 2 คันนี้ที่จอดโชว์นะคะ มีการปรับสภาพให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยทั้ง 2 คันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวเริ่มกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Vios 1.5 นะคะ ตัว J ปี 2017 คันนี้ราคาตั้งขายแค่ 369,000 บาทนะคะ คันนี้ไม่190,000ส่วนใหญ่รถของเพชรยนต์เรานะคะ จะเป็นตัวรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ตัวรถเนี่ยมีการนะคะปรับสภาพในส่วนของตัวรถเนี่ยรับประกันเลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้เป็นสภาพรถสวยๆแบบนี้ อย่างตัวปี 2017 นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่ Minor Change แล้วนะคะ ข้อสังเกตของตัวเริ่มนะตัว J ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะคะรถสีบรอนซ์เงินตัดกับสีตัวรถดูสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็อย่างตัวสีบรอนซ์เงินเองนะคะข้อดีของเขาก็คือ ทำความสะอาดง่ายนะคะเก็บงานเก็บสีเนี่ยเก็บง่ายมากเลยเพราะว่าสีบรอนซ์เนี่ยมันเป็นสีพื้นฐานอยู่แล้วนั่นเอง ตัวรถนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างนะคะเก็บงานเก็บรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัว J เนี่ยลูกค้าจะยังได้เป็นตัวล้อกระทะอยู่นะคะสำหรับตัว ล้อเนี่ยลูกค้าก็ได้เป็นตัวยางนะคะ Bridgestone เลยแล้วก็ยางเนี่ยลูกค้าก็ได้ยางปีใหม่นะคะสำหรับรถคันนี้ คันนี้ได้เป็นยางปี 21 แล้วนะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัว J นะคะคันนี้ก็จะได้เป็นตัวกระจกนะคะอันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะแต่ว่าตัวพับเนี่ยจะไม่ใช่พับไฟฟ้านั่นเองเพราะว่าเป็นตัวเริ่ม คันนี้นะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้กระจกแท้กระจกเดิมโรงงานเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับตัว J เนี่ย ก็ดีไซน์เหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะคะไม่มีร่องรอยเลยพวกรอยขนแมวรอยสะเก็ดหินอะไรนะคะเราก็มีการเก็บสีให้กับลูกค้าหมดแล้วเช่นกันนะคะตาโลโก้ยังอยู่นะไม่มีหลุดหายเลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวกรอบไฟเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะรถของเพชรยนต์เราเนี่ยไม่มีรอยแตกเลยนะในส่วนของการปรับสภาพ ถ้ามีแตกมีร้าวเราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะของตัวรถนะคะคันนี้กันบ้าง สำหรับตัว J นะคะลูกค้าก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าเหมือนกันนะพวงมาลัยนะคะหุ้มหนัง3ก้านนะหนังไม่มีรอยแตกนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะเครื่องเล่นก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นนะคะ CD USB ปกติเลย Air Analog นะคะ สภาพด้านในมีการล้างทำความสะอาดดูดฝุ่นนะคะสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย สำหรับนะคะในส่วนของตัวราคานะคะคันนี้ 369,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าที่มองหา Toyota Vios นะผ่อน 6,000 นะคะผ่อนไม่เกิน 7,000 ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย รถสภาพสวยๆนะคะของทางเพชรยนต์เรามีการปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับคันนี้กันบ้างนะคะคันนี้จะเป็นตัว Toyota Vios นะเป็นตัว 1.5 ตัว E เหมือนกันปี 2017 สเปคใกล้เคียงกับข้างนี้เลยแต่ว่าอันเนี้ยจะมีการเพิ่มในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนนะ สำหรับนะคะรถนะคะปี 2017 คันนี้นะคะเป็นตัว 1.5e นะแล้วก็ราคาตั้งขายแค่ 379,000 บาทนะต่างจากคันนู้นแค่ 10,000 บาทแต่ว่าตัวนี้สิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมมาก็คือ ตัวโฉมหน้าใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัวกันชนนะคะด้านล่างเนี่ยลูกค้าจะได้เป็นสีดำเงานะสวยๆเลยมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะตัว E เนี่ยลูกค้าจะได้เป็นไฟตัดหมอกคู่ล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรอบไฟนะคะใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะรถปี 17 ส่วนใหญ่ตัวกรอบไฟเนี่ยไม่ค่อยเหลืองอยู่แล้วนะคะถึงมีในส่วนของตัวคราบนะคะหรือว่ามีรอยมี ในส่วนของสีนะคะที่เปลี่ยนไปก็เดี๋ยวทางเพชรยนต์เราทำการขัดเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าให้เป็นกรอบไฟใสๆสวยๆแบบนี้เลยในส่วนของตัวบอดี้นะคะรอยเชื่อมตัวรถนะรถปี 2017 นะคะรอยเชื่อมไม่มีห่างเลยนะรับประกันรถของเรานะคะไม่มีชนนะคะไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะแล้วก็ตัวล้อนะคะถ้าเป็นตัวรุ่นรองท็อปนะลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะคะแล้วก็ตัวยางเนี่ยได้เป็นยางมิชลินเลยคันนี้ยางปีใหม่ด้วยนะคะคุ้มๆไปเลยสำหรับรถ Toyota Vios คันนี้ ในส่วนของบอดี้ด้านข้างกันบ้างนะคะคันนี้ก็มีติดฟิล์มรอบคันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกค้าได้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะแต่ว่าตัวที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะจะเป็นตัว auto alarm นะตัวนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยของรถนั่นเอง บอดี้ด้านข้างนะคะสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของนะคะด้านหลังไฟนะคะโคมไฟ สวยๆไม่มีรอยแตกนะคะ ตาโลโก้นะยังอยู่ครบแต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือนี่เลยลูกค้าได้เซ็นเซอร์ถอย2จุดนะคะสำหรับคันนี้นะติดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ป้ายทะเบียนนี่สำคัญเลย เลขสวยมากนะคันนี้อย่างส้มโอยังชอบเลยนะสำหรับรถคันนี้แล้วก็เดี๋ยวตัวบอดี้ภายในนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในกันบ้าง สำหรับบอดี้ภายในนะคะก็ได้เป็นตัวสีดำนะคะเหมือนกันเลยตัดกับสีตัวรถนะคะถ้าภายในเนี่ยไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลยมันจะแตกต่างในส่วนของตัว ออปชั่นด้านนอกนะคะแล้วก็ตัวด้านในเนี่ยลูกค้าก็ได้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะโหมดปรับจะอยู่ด้านนี้เลยแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะไม่มีรอยแตกของหนังเลยนะคะสภาพสวยๆมีการดูดฝุ่นนะคะทำสปาตัวเบาะให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเบาะของเราเนี่ยรับประกันเลยนะลูกค้าเข้ามาดูตัวรถจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะเนี่ยทำการเย็บทำการตึงให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสภาพนะคะที่ลูกค้าเข้ามาดูก็จะได้เป็นสภาพสวยๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะราคาตั้งขาย 379,000 บาท ได้เป็นตัว 1.5e นะคะรองท็อปคันนี้ไมล์แค่ 186,000 เท่านั้นเองนะคันนี้ลูกค้าได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะปี 2017 เลย สำหรับนะคะลูกค้าที่กำลังมองหานะไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Vios นะคะหรือว่าจะเป็นตัวกลุ่มรถเก๋งนะคะขนาดกลางหรือว่าจะเป็นกลุ่ม Eco Car นะคะกลุ่มรถนะคะขนาดใหญ่ PPV กลุ่มรถตู้นะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เช่นกันนะวันนี้ส้มโอก็พามาชมในส่วนของตัวรถนะคะที่ตั้งโชว์ที่เพชรยนต์สาขา 2 ของเรากันบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้มีรถนะคะเข้าใหม่เป็นจำนวนมากเลยแล้วก็มีในส่วนของตัวรถนะคะที่อัปเดตนะคะให้กับทางลูกค้าได้ชมกันเป็นจำนวนมากเช่นกันนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยยังไงนะคะลูกค้าอยากเข้ามาดูตัวรถนะคะที่เพชรยนต์สาขา 2 ก็ติดต่อส้มโอนะคะหรือว่าจะติดต่อเบอร์นะคะที่ปักหมุดด้านล่างตรงนี้กันเข้ามาได้เช่นกันค่ะ จบคลิปนะคะก็ลูกค้าทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะช่องทางเพจเพชรยนต์เพื่อไม่พลาดในส่วนของตัวคลิปเข้าใหม่กันด้วยนะคะวันนี้ส้มโอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ